บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วนะครับ ปีนี้หนักมากทั้ง หนาวจัด แล้วก็แรงจัดนะครับ ดอดแผนแรงจัด เพิ่งจะเจอใบสวยๆ <laughs> เพิ่งจะเจอใบสวยๆนะครับ เป็น ใบชุดแรกเนาะโอเคเดี๋ยวผมคลิปนี้นะในสาระผมจะพูดเรื่อง ทำใบชุดแรกผมจะบอกว่าทำใบชุดแรกยังไงทำใบ ยังไงบ้างต้องเตรียมตัวอะไรบ้างสำหรับผู้ที่อยากลอง ทำลูกไปพร้อมๆกับผมนะครับ ท่านสามารถ ทดลองทำได้ตามผมนะครับแม้ ต้นจะเล็กหรือว่าจะไม่ติดก็แล้วแต่มันก็เป็นการบำรุงอย่างหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้ฉีดเคมีใดๆนะครับ ผมจะไม่ฉีดเคมีใดๆกุญแจมันอยู่ที่สูตรปุ๋ยนะครับแล้วก็ น้ำนะครับการเพิ่มลดน้ำ ก่อนที่จะไปถึงพาเพื่อนๆไปทำใบชุดที่1นะครับนี่คือใบชุดที่1นะครับใบชุดที่1ผมมาแล้ว บรรยากาศเก่าๆในสวนมาแล้วผมน้ำตาจะไหล <laughs> เริ่มมีใบเพสลัด ใหญ่ๆนะครับอันนี้ยังไม่ใช่ใบเพนะครับอันนี้เป็นยังเป็นใบกลางอยู่เลยครับ ใบเพมันต้องมีเริ่มมีสีเขียวปนนิดนึงแต่ไม่ ยังไม่เขียวเข้มนะครับจริงๆใบเขาบางมากแล้วก็สีอ่อนมากแต่ว่ากล้องมันบูตสีขึ้นนะครับ คราวนี้มาถึงคำถามของผู้ที่ ยังเป็นทุเรียนเล็กอยู่เนาะยังไม่เอาลูกเหมือนผม ต่อคำถามที่ว่าผมฉีดยาอะไรทำไมทุเรียนผมกลับมาได้จาก ใบหงิกงอทั้งหนาวนะครับทั้งใบหงิกใบงอใบเล็กใบร่วง ทั้งช่วงหนาวแล้วก็ช่วงร้อนที่ผ่านมานะครับ มีคนถามหาแต่ยาเนาะผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ คือผมไม่ได้ฉีดยานะครับผมไม่ได้ฉีดยาผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยครับ ผมไม่ได้ฉีดอะไรเลย สิ่งที่ผมทำก็ ตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เข้าไปแล้วก็มีปุ๋ยไนโตรเจนสูงกระตุ้นเขานิดนึงนะครับ ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนก่อนแล้วก็พอมีดอกมา ก็ปุ๋ยอินทรีย์ตามนะครับสำหรับผู้ที่ถามหายา ถามหาวิธีรักษานะครับเป็นประจำนะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะผมบอกไม่ได้ทำอะไรเพราะเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ท่านฉีดไปใบที่มันห่ออยู่หรือว่าใบที่มันเล็กอยู่มันก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะครับมันก็ไม่ได้กางออกนะครับ ที่สำคัญนี่หน้าฝนแบบนี้เนี่ยเจอฝนแบบนี้นะครับเขาตื่นฝนเนี่ยเขาสลัดทิ้งหมดนะครับใบที่ไม่สมบูรณ์เขารู้ว่าใบใหม่ที่จะขึ้นมาใหม่มันจะสวยมันจะงามมันจะสมบูรณ์นะครับมันจะใหญ่นะครับ ใบเล็กๆเขาสลัดทิ้งหมดเลยครับ อย่าวิตกกังวลนะครับชาวสวนอย่าวิตกกังวล ขอให้ท่านเป็นห่วงเรื่อง แมลงศัตรูพืชมากกว่านะครับเพลี้ยต่างๆนะครับสารพิษพัดเพลี้ยเลยนะช่วงนี้แล้วก็เรื่องการเคลียร์โคนนะครับป้องกันเชื้อรานะครับตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งเคลียร์โคน ปุ๋ยไนโตรเจนสูง ช่วงใบเขียวนะครับแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยอินทรีย์ช่วง ตั้งปีดอกกำลังบานนะครับ ตามนี้เลยครับสำหรับผู้ที่ถามหายาเนาะว่าจะกลับมายังไงกับหน้าแล้งจัดตะกี้กับหนาวจัดตะกี้เนาะ ปีนี้เพิ่งจะเจอครับเพิ่งจะกลับมา ไปหลายเดือนเลยผมซบเซาไปหลายเดือนเลยกับส่วนนี้อ่ะคราวนี้มาถึงผู้ที่ต้องการเอาลูกไปพร้อมๆกับผมนะครับผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะ ทุเรียนที่พร้อมจะเอาลูกนะปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีใบอยู่3ชุดนะครับ มีใบ3ชุดอันนี้เขาเรียกว่าใบชุดแรกนะครับใบชุดแรกผมเริ่มทำใบชุดแรกนะครับ ใบชุดแรกกับใบชุดที่2นี้ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร ปกติเขาจะฉีดยา ฮอร์โมนอาหารเสริมเพื่อบำรุงใบให้เขาสะสมอาหารได้เยอะผมปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับเป็นใส่ ไนโตรเจนสูงปกติช่วงใบเขียวปกติเลยแต่ว่าใส่เยอะขึ้นแค่นั้นเองครับใส่เยอะขึ้นแล้วก็ผม ชดเชยการที่ผมไม่ฉีดยา ใดๆนะครับในฉีดยาอาหารเสริมใดๆผมเปลี่ยนเป็นใส่ปุ๋ยอินทรีย์ในปริมาณมากนะครับ นี่ใบชุดแรกผมทำใบชุดแรกมาแล้วครับนี่ใบชุดแรกของผม ทำตามนี้เลยใบชุด1กับชุด2ไม่มีอะไรครับทำแค่นี้เอง ใบชุด3ใบชุดสุดท้ายนะครับ มันจะยากตรงใบชุดสุดท้ายเพราะต้องเปลี่ยนปุ๋ยแล้วต้อง ไม่ให้เขาแตกยอดนะครับต้องทำเปลี่ยนปุ๋ยเพื่อเขาไม่ให้เขาแตกยอดนะครับ แล้วมาดูว่า ตาปูตาปาจะขึ้นไหมแล้วค่อยมาว่ากันต่อเนาะนี่ใบชุดแรก ผู้ที่ ต้องการทำทดลองทำลูกไปพร้อมๆกับผมในปีหน้านะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำหนึ่งนะครับตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยนะครับตัดแต่งกิ่งซะ ไอ้เรื่องการตัดแต่งกิ่งเนี่ยผมไม่อยากให้ท่านไปสุดโต่งสุดกูไม่ต้องมาเหลาให้มันโล่งไม่ต้องตัดให้มันห่างอะไรมากมายนะครับ กิ่งเทียมเล็กๆเขาก็ติดลูกนะครับติดเราก็เวลาเราแขวนเราก็แขวนลูก2ลูกแล้วกันบวกกันไปนะครับ กิ่งแท้ก็เหลาเยอะหน่อย ก็คือสูตรผมนี่จะไปกลางๆนะครับไปกลางๆเพราะว่าผมเห็นมาเยอะนะครับแม้แต่ สวนที่กิ่งแบบเป็นสันๆกันอยู่หน่วยมันก็ออกได้คือเก่านะครับ ส่วนเรื่องการบล็อกยอดแบบนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมให้ดูการบล็อกยอดแบบนี้ การบล็อกยอดแบบนี้นะครับ ท่านต้องไปดูในคลิปของผมในเรื่อง สรุปทุกเรื่องเกี่ยวกับกิ่งทุเรียนนะครับกิ่งทุเรียนมีอยู่7ประเภท ผมพูดละเอียดยิบเลยในคลิปนั้นนะครับถ้าพูดผมตรงนี้ก็จะยาวนะครับ กิ่ง40กิ่ง20กิ่ง60กิ่งแท้กิ่งเทียม มันเป็นยังไงแล้วจะทำยังไงนะครับ ผมแนะนำนะครับผมเห็นหลายสวนที่กิ่งมันชี้ขึ้นแบบนี้แม้จะเป็นกิ่งใหญ่ๆแล้วแต่ว่ามันชี้ขึ้นก็ปล่อยมันขึ้นมันไม่ได้นะครับมันจะไปแซงยอดนะครับต้องบล็อกครับบล็อกการที่เราบล็อกเนี่ยไม่นานตัวนี้ก็จะกลายเป็นเส้นตรงนะครับไม่นานเดี๋ยวมีโอกาสผมจะถ่ายตัวที่ผมตัดมานานแล้วแล้วเขาก็กลายเป็นกิ่งเดียวกันไปแล้วนะครับไม่มีรอยต่อแบบนี้นะครับ โอเคไปกันต่อ 1 ตัดแต่งกิ่งนะครับ 2 เคลียร์โคนนะครับเคลียร์โคนช่วงนี้ผมใช้ยาฆ่าหญ้าเข้ามาร่วมนะครับผมตัดไม่ไหว3 วัน <laughs> 3 วันยาวคาว่าเดียวยาโอ้ไปจะไปดูตัดขนาดนั้น แต่งกิ่งเคลียร์โคนนะครับแล้วก็ ปุ๋ยไนโตรเจนสูงถ้าอยู่ในช่วงใบเขียวนะครับแต่ถ้าช่วงของท่านแตกยอดมาแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านใส่ปุ๋ยอินทรีย์แต่ว่าใส่ในปริมาณเยอะนะครับคราวนี้ต้นละ โอ้เยอะมากเอาปุ๋ยไนโตรเจนสูงช่วงใบเขียวก่อนนะช่วงที่มันจะเร่งมันแตกยอดก่อนประมาณนู่นเลยครับต้นละประมาณ4กิโล3กิโลถึง4กิโลได้อยู่ครับใส่ห่างๆนะใส่ล่อลากออกไปข้างนอกนะครับอย่ามาใกล้โคนเลยถ้าท่านมองดูข้างล่างท่านจะเห็นไอ้ กองใบที่ผมกองไว้ผมใส่รอบนอกกองนะครับปุ๋ยผมใส่รอบนอกกอง นี่เห็นไหมกองใบเขานะครับ ผมทำกวาดออกมาปุ๋ยผมใส่ออกไปนอกข้างนอกนี้อีกครับผมใส่ออกไปข้างนอกวงนี้เลยนี่ครับผมใส่ออกไปนอกข้างวงนี้เลย สำคัญปุ๋ยอินทรีย์ใส่เยอะๆชดเชยนะครับชดเชยปุ๋ยสารอาหารเสริมทางใบต่างๆนานาที่เขาฉีดกันนะครับ มันเป็นปีแรกผมจะลองไปแนวนี้ของผมสุดให้สุดทางนะครับ ผมไม่ได้ทำเกษตรอินทรีย์นะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำเกษตรอินทรีย์นะครับอย่าเรียกเกษตรอินทรีย์นะอาจารย์เกษตรอินทรีย์ด่าผมเปิงนะครับผมไม่ได้ทำเกษตรอินทรีย์นะ ฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยแล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงด้วยนะครับ ผมก็บ่เอิ่นบ่หูเขาเอิ่นแนวใดมันก็บ่มีแนว เรียกว่าแนวผสมผสานแล้วกันเนาะครับ คล้ายๆไปคล้ายๆกับ GAP นะครับ GAP คราวนี้ใส่ปุ๋ย อินทรีย์เยอะๆไปแล้วก็ฉีดยาตากำจัดเพลี้ยแมลงตามระยะเวลาครับแล้วก็ดูแลกันไปครับ ใบชุดแรกนะครับ ใบชุดแรกใบชุดที่2ทำเหมือนกันนะครับเราจะไปเริ่มเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนการดูแลเปลี่ยนระบบน้ำ เปลี่ยนทุกอย่างที่ใบชุดที่3นะครับ ใบชุดที่3เราต้องไม่ให้เขาแตกยอดใหม่ไม่ต้องทำไม่ให้เขาขึ้นยอดให้ได้นะครับให้เขาขึ้นเป็นตาปูตาปลาแทนนะครับ แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ พาชมบรรยากาศสวยๆครับนานแล้วที่สวนผมไม่มีภาพแบบนี้มานานแล้วครับ หนาวก็หนาวจัดแรงก็แรงจัดแดดก็แรงแรง42องศาหนาวก็ไปนู่นอ่ะ16 17องศาโอ้ย มีนำซ้ำตอนเช้าๆนะตอนตะวันยังไม่ขึ้นนู่นนะครับต่ำ10ก็มีครับ ศรีสะเกษ อากาศรุนแรงมาก ชมบรรยากาศสวยๆครับใหญ่มากนะครับใบนี้ใหญ่มากผมบอกเลยว่าใหญ่มากขนาดนี้เขา เพิ่งจะกลางเองนะขนาดเพิ่งจะกลางเอง สังเกตได้อ้วนมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ มาหนักเลย มาหนักปุ๋ยอินทรีย์เลยครับ เนี่ยไอไนโตรเจนสูงเนี่ยปลายมันจะเรียวๆแหลมๆนะครับ ปลายป้อมๆนี่ใบมันจะปลายป้อมๆมาเลยครับปลายป้อมๆอ้วนๆมาเลย ปุ๋ยอินทรีย์จะเอาไปสะสมอาหารแทน ธาตุรองเสริมทางใบนะครับที่ผมจะไม่ฉีดนะครับ ไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันทำไปด้วยกันลองดูครับลองดูลองเล่นได้ครับไม่ได้เป็นไรเลยครับไม่ได้เป็นไรเลย ก็ดูแลปกตินี่แหละไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดเคมีกระตุ้นอะไรเลยครับตามสูตรผมนี่แหละปีแรก จะได้กินหรือไม่ได้กินก็ไม่ได้วอรี่นะครับหาหน่วย10หน่วยก็แล้วแต่ก็พอได้กินนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าบำรุงต้นเขาให้ สวยงามโตเร็วสมบูรณ์ ปีหน้าของจริงครับปีนี้ปีลองนะครับทดลอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมานะครับลองดูครับลองไปด้วยกันครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ